สำหรับคม Recap วันนี้นะฮะยังอยู่ที่วงการการเมืองครับผมบอกเลยครับว่าสำหรับครม.เศรษฐาหนึ่งนะฮะมีหลายคนนะครับที่เป็นคนแรกของคณะรัฐมนตรีชุดนี้อย่างมากเลยทีเดียวครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณเดือนมนพรเจริญศรีนั่นเองครับผมที่เป็นรัฐมนตรีหญิงคนแรกของจังหวัดนครพนมนะฮะท่านเป็นใครนะฮะไปทำความรู้จักกันก่อนจะมานั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมของครม.เศรษฐาหนึ่งครับสำหรับคุณเดือนมนพรนะฮะก่อนจะเข้ามาเล่นการเมืองระดับประเทศนั้นนะฮะตนเองเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนครับและสำหรับเส้นทางการเมืองของเธอนั้นนะฮะไม่ใช่เล่นๆเลยครับก่อนขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนั่นเองในฐานะรัฐมนตรีหญิงคนแรกของจังหวัดนครพนมที่ยึดมั่นการเมืองที่ดีประชาชนต้องมีส่วนร่วมทุกมิตินั่นเองฮะสำหรับเส้นทางการเมืองท้องถิ่นของคุณเดือนนั้นนะครับเจ้าตัวนั้นก้าวเข้าสู่สนามการเมืองท้องถิ่นนับได้แล้วร่วม สามสิบ ปีเริ่มจากการเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาครับเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมสองสมัยภายหลังรั้งตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมถือเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหญิงคนแรกต่อมาครับเป็นสสจังหวัดนครพนมเขตสองอยู่ในสังกัดพรรคเพื่อไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่และประชาชนนั้นนะฮะก็ได้ไว้วางใจเลือกตั้งเป็นสสรวมสามสมัยด้วยกันและขึ้นชื่อว่าเป็นสสหญิงคนแรกอีกด้วยฮะส่วนเส้นทางทางการเมืองระดับชาติของคุณเดือนมนพรนั้นนะฮะบอกเลยครับว่าท่านเคยรับตำแหน่งหลากหลายตำแหน่งเลยทีเดียวฮะไม่ว่าจะเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและก็การมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรโฆษกคณะกรรมาธิการพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเลขานุการคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคและสภาผู้แทนราษฎรรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเลขานุการวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดนครพนมหรือว่ากพสจและล่าสุดนะฮะกับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินนั่นเองครับสำหรับประวัติโดยย่อของคุณเดือนมนพรนั้นนะฮะมีระบุไว้ดังนี้ครับสำหรับดร.เดือนมนพรนั้นนะฮะปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีจบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ระดับชั้นมัธยมศึกษา ศึกษาที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคม
ระดับอนุปริญญาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทราซาเลขานุการกรุงเทพมหานครปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและก็ปริญญาเอกศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกกรุงเทพมหานครฮะสำหรับคุณเดือนมนพรนั้นนะฮะถือเป็นตัวแทนชาวตลาดล่างมีความคล่องแคล่วอ่อนน้อมถ่อมตนครับรวมถึงเข้าถึงประชาชนซื่อสัตย์และไม่เคยเปลี่ยนขั้วการเมืองฮะนอกจากนี้นั้นยังให้ความสำคัญเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านความเป็นอยู่รวมถึงการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนอีกด้วยบ่อยครั้งครับที่ช่วยเข้าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับสินค้าการเกษตรราคาตกต่ำจนเป็นที่ยอมรับของประชาชน และเพราะสิ่งที่กล่าวมานะฮะคาดว่าทำให้คุณเดือนนั้นนะครับได้ชนะการเลือกตั้งถึงสามสมัยนั่นเองฮะบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องจับตามองนะฮะสำหรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็ต้องจับตาดูกันว่าในส่วนของการทำงานของคุณเดือนนั้นจะเป็นรูปแบบไหนนะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ